สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามาพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องอยู่โคกหนองนาของเฮานะครับเอาบรรยากาศเศร้าๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ <coughs> ตื่นบอนมาหดหญ้าหดเอ้ยหดผักหดข้าหดหญ้าหดสวนก็มีความสุขไปตามอัตภาพนะครับพี่น้องอ่ะ นะครับบรรยากาศของเฮาผู้นั่งเอกเฮาก็อยู่พุ่นละนะครับขวัญใจชาวทุ่งก็ออกมานอนทงมื้อคืนนี่พี่น้องนะครับ มาแลงวันศุกร์นะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> พาพี่น้องเอาบรรยากาศเศร้าๆมาเบิ่งตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้องแดดกำลังออกแอมซ้ำเดือน 3มาประมาณเดือน4ออกไม่หรือบ่พี่น้องนี่นะครับเข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวแล้วนะครับพี่น้อง เอาโคกหนองนามาเป็นพี่ปะน้องเบิ่งคือเก่านะครับผ่านไป1ปีนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วจากที่แห้งๆบ่มีหยังนะครับปีที่ผ่านๆมาแม้แต่หญ้าเส้นหนึ่งก็บ่เกิดแห้งโพด พอได้ออกมาอยู่ก็เริ่มมีสีเขียวเริ่มมีชีวิตชีวาเริ่มมีอาหารการกินนะครับพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งกันต้นนี้ต้นเป็นอุทาหรณ์พี่น้องนะครับ มะพร้าวขวัญใจชาวทุ่งกำลังงามนะครับเป็นหยังจะเป็นจังซี่ คือเก่งเรื่องดินเรื่องปุ๋ยอยู่คือเป็นทรงนี่ส่วนสาเหตุก็คือนางเอกเขาเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมน้ำแล้วก็เพื่อ ลดลงไปในดินนะครับตามโคนต้นต่างๆเพื่อ เพิ่มจุลินทรีย์เพื่อ เสริมการเจริญเติบโตปรากฏว่าขวดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อเอามาตั้งใส่กับบ่คักเพื่อแล้วมาตั้งนี่ละมันละควมบึ้มลงนี่นะครับมันละบุ้ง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 ลงนี่นะครับ ส่วนสิเก็บส่วนสิเอามาขึ้นได้ <laughs> ส่วนสิเอาขวดขึ้นได้ก็ควมลงหลายเติบอยู่นี่ประมาณเป็นแก้วพุ่นละนะครับผลก็เลยออกมาเป็นจังซี่นะครับพี่น้องเนื่องจากว่า มันโดนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงข้างโพดนะครับพี่น้อง <coughs> ซึ่งเพิ่นกับบ่ฮู้วิธีเฮ็ดเนาะนะครับที่จริงนะครับถ้าหากมัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวมใส่ลักษณะนี้ก็ต้องรีบเอาน้ำมาหด ลดน้ำให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อเจือจางเพื่อละลายออกไปนะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเห็นมันขวมใส่เลยแต่เฮ็ดจังไดก็เลยปล่อยเลย นะครับอีก 3-4 มื้อต่อมาก็เข้าลักษณะนี้นะครับพี่น้อง นะครับข้างเหลืองนะครับลูกผีลูกคน <laughs> เผื่ออาจจะบ่รอดนะครับพี่น้องสังเกตใบใหม่ไปเลยพี่น้องเนี่ยใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่นะครับอานุภาพของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องนะครับใส่หลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อระวังเด้อท่านที่ ประเภทเทใส่บุ้ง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 นี่ระวังนะครับต้องเจือจางนะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าจังไดก็เขาก็ยังมีไฮโดรเจนซัลไฟด์อยู่ในน้ำของเขาอยู่นะครับนะถ้าโดนปริมาณหลายก็ เป็นปัญหากับระบบของรากเลยนะครับพี่น้องอันนี้ขนาดมะพร้าว เป็นพืชทนเข้มอยู่แล้วนะครับเจอสังเคราะห์แสงเข้มๆเข้าไปอยู่สั่งมั่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ การใส่ปุ๋ยใส่หยังคือกันพี่น้องถ้าหากรู้สึกว่าใส่เกินไปหรือปริมาณเกินไปอันดับแรกนะครับให้ฟ้าวหดน้ำลดน้ำให้เยอะที่สุดเพื่อให้เจือจางมากที่สุดนะครับพี่น้องนะครับแก้ ปัญหาอันดับแรกเนาะเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตั้งใส่กระบอกคักตั้งไปตั้งมากกับเป็นความใส่อันนี้ก็ จะสิเป็นช่วงใด ตายแล้วบ่ตายแล้วนะครับอ่ะขยามันปลูกใหม่นะครับพี่น้อง <laughs> อ่ะพาพี่น้องรอเบิ่งโอ้กล้วยเล็บมือนางพี่น้องนะครับ แซ่บด้วยพี่น้องเนี่ยนะครับถึงจะน้อยน้อยแต่ว่ารสชาตินี่โอเคแซ่บนะครับ หาหน่วยต่อคำ ไม่ไงว่ากินโพดกินโพด <laughs> กินให้ทุก <laughs> อ่ะแล้วพาพี่น้องรอเบิ่งเนาะนะครับอ่ะได้ทำความสะอาดบัดนี้สางใบกล้วยใบหยังออกแล้วก็เริ่มเป็นตะเบิ่งขึ้นนะครับพี่น้อง ส่วนล็อกกลางนี่นะครับ คุยกันกับนางเอกเขาว่าสิเฮ็ดคอกปศุสัตว์ว่าสิเอาไก่มาเลี้ยงนะครับเอาไก่มาเลี้ยงเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังใส่นะครับหรือบ่ซั่นก็อาจจะเป็นคอกเลี้ยงกบเลี้ยงหยังไปนะครับ เบิ่งก่อนเนาะฝนมาก่อนนะครับเอาพาพี่น้องเลาะพี่น้องนะครับออกเครือบ่ละกล้วยเล็บมือนางเขานะครับเป็นกล้วยคัดตาทับด้วยพี่น้องเด้อว่าง่ายคือหาบ่ได้แล้วนะได้หยังก็เลยปลูกไปก่อน ก็พอดี สวน <coughs> ลุงป้อ โคกน้องหน้าลุงป้อ พูดแล้วเพิ่นว่ากล้วยข่อยเหลืออยู่ฉันไปเอามาฉันว่าโครอเคแลอยู่ก็เลยไปเอามานะครับพี่น้องมาปลูกคัดตาทับไปก่อนแก้คัดไปก่อนมันหาบ่ได้ช่วงแรกๆนะครับ เอาอันนี้ไปยังขึ้นน้ำกันนี่ หมักตะกบ ตะขบ ขึ้นกับต้นมะพร้าวโอ้ยบ่ญาติอาหารกันบ่เนาะบัดนี้เนาะ ครับส่วนนี้ตัวนี้กล้วยน้ำว้านะครับพี่น้องกำลังขึ้นใหม่เนาะ นะครับ <coughs> ละมุดเขาก็ เริ่มหมากแล้ว ต้นหมากกับหมากต้นบ่หมากกับบ่หมากนะครับ นะเล็บมือนางพี่น้องเล็บมือนาง มีแต่เล็บมือนางส่วนใหญ่อยู่นี่ ซีมเบิ่งแล้วแซ่บอยู่นะครับแซ่บคือกัน นะครับ อันนี้น้ำว้านะครับที่กินก็จากปลูกอันนี้แหละเพราะว่าเป็นกล้วยสารพัดประโยชน์นะครับ บ่ว่าหยวก ปีนอ ใบเบยใส่ประโยชน์ได้เบิดนะครับ มากนะครับ มาเบิ่งมุมนี้ได้บรรยากาศพี่น้องกระท่อมน้อยริมฝั่งฮะ พาพี่น้องเบิ่งสวนทางนี้ก็เป็นป่าคาแน่ผักขาแน่สุมแซมกันไป มักเงก ฝรั่ง พี่น้อง มะกอกฝรั่งเนาะบางท่านเข้าใจว่าเป็นมะกอกน้ำบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อคนละอย่างถ้ามะกอกน้ำนั่นก็คือหมากแซวนะครับอันนี้มะกอกฝรั่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเข้าใจว่าเป็นมะกอกน้ำนะจริงบ่แม่นนะครับ อ่ะปลาคากำลังงามพี่น้องนะครับเจอปุ๋ยเข้าไป มื้อแรกนางเอกหาคาหนึ่งเสป่าบ่ <coughs> โอ้มีในพี่น้องเนาะนอคานะครับนอแดงๆนี่ หนึ่งเสป่าแซ่บๆพี่น้องนะครับหมักเผากะทิพี่น้องนะครับ กำลังงามเดี๋ยวจะหามาปลูกอีกพี่น้องนะครับเอาอาจจะเอาไปแทนต้นที่มันเจอสังเคราะห์แสงมับมันก็ได้ นะครับ <coughs> อ่ะหมักพริกหมักเพิกก็เริ่ม เป็นหมากเป็นผลแล้วอ่ะได้กินพี่น้องนะครับผลของการออกมาอยู่ใช้อุดมสมบูรณ์หันนะครับพี่น้องนะครับนี่ อันนี้คือหวังต่อไปก็มะพร้าวน้ำหอมอีก 4-5 ปีข้างหน้าก็น่าจะเห็นผลนะครับ ส่วนซุ้มนี้ก็ <coughs> เมื่อได้กล้วยพันธุ์ใหม่มาเขาก็จะทยอยเอาออกนะครับพี่น้องปลูกกล้วยที่มัน เขาท่าก็นี่อันนี้ก็เขาท่ากันเพื่อมันน้อยโพด <laughs> นะครับเล็บมือนางนะครับพี่น้อง อ่ะบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้องรอบๆไปแห้งแล้งคือเก่าพี่น้องแห้งแล้งคือเก่า โคกหนองนาพญาป้อสร้างหยังเนาะเปิงเปิงอยู่พุ่นเนาะ อ่ะมีโอกาสนางเอกเขาสิไปเยี่ยมอีกอยู่ดอกบางส่ง <laughs> มักแต่โคกหนองนาหลวงพ่อดอกไม้หลายพะนะ ของเฮาบ่มีดอกไม้มีแต่แนวกินนะฮะ อ่ะหมากฮุ่งเตี้ยนางเอกเขาเป็นหมากเสยนี่ โอ้ยเตี้ยกับเตี้ยพอดอกพี่น้องคืบเดียว <laughs> หมากเสย อ่ะคือจะผู้ปลูกละบางส่ง อ่ะนะครับ ที่เห็นดำๆใหญ่นี่ก็คือที่ห่อนออกจากปุ๋ยน่ะพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นเศษที่มันบ่ย่อยบ่เปื่อยนะครับ เอามาใส่ นะครับ ปรับปรุงไป อ่ะ ต้นนี้มีหลาย สามสี่หมากนางเอกเขาเอาไปตำแล้วแซ่บๆ แต่หมากฮุ่งเตี้ย เนี่ยเตี้ยๆ หนึ่งพี่น้องเนี่ย <laughs> เพียงหัวเข่าครับ อยู่ข้างต้นมะพร้าว พร้าวน้ำหอม บ้านแพ้ว ท่านมันจะแพ้วแท้ป่ะ นะครับ สั่งซื้อทางเพจเขาเนาะ อ่ะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งยามมื้อเช้า เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอ้ มาอวยมายามใดก็มีแฮง เห็นผลผลิตแล้วก็ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ละมุดนะครับพี่น้อง นะครับ กำลังหมาก เริ่มได้กินแล้ว ใกล้สิได้กินแล้วนะครับ มื้อนี้นางเอกเขามีเมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ลวกผักขาจ้ำแจ่วปิ้งปลาบ่ คือจั่งใด ปลาก็ยังลอยอยู่ในสาอยู่ ยังทันได้เอาอยู่ อ่ะ นี่ครับพี่น้องเนี่ย ผักขายอดใหญ่ๆ ยอด เป็นผักขาหนามหน่อย ผักชะอมหนามน้อยนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเอามาปลูกนะ นี่แหละปลูกไปนะ ยอดอ่อนเอเลี่ยอยู่นะครับ พี่น้อง อ๋อ ได้กินแล้วบาดนี้ อ่ะ พาพี่น้องเลาะหัวเลาะสวนยามมื้อเช้านะครับ พี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง ตัดยิ่งตัดยิ่งแตกเลย ยอดอ่อนเอเลี่ยเลยผักขาเขา อ้าว บ่อึดกินบาดนี้ เขาขายอยู่ตลาด 5 บาทว่าซั่น สองคำ ปลูกกินเองนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นผักขานะครับ ผักชะอมนั่นเองนะครับพี่น้อง เอ้า บ่อึดกินแล้วบาดนี้นะครับ ทั้งในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีข้าว <coughs> อยู่บ้านก็มีสาวเจ้า อยู่ไสบุล่ะ กำลังอาบน้ำบ่ อ่ะ กำลังปลงยอดพี่น้อง กำลังปลงยอด อ่ะ หมากพริกหมากมาดก็ได้เก็บได้กินแล้วนะครับ อ่ะ เพิ่นขยายออกอีกเด้ เพิ่นปลูกอันนั้นต้นนี่ เฮ็ดกระบะ ปลูกผักหอม ปลูกโหระพา ปลูกไอ้ <coughs> ผักหอมป้อม ผักซี่จีน ผักซี่จีนนะครับพี่น้อง เพิ่นหว่านแล้วเริ่มแตกแล้วครับพี่น้อง หว่านแล้วเริ่มแตกแล้วนี่ เบี้ยอ่อนน้อยๆ แซมกับผักหอมนะครับ นะครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเบี้ยมะเขือเทศบ่ฮู้จั่งใดนะครับ มาหว่านใส่อีกแล้วนะครับ นะ ปลูก เฮ็ดกระบะอันนั้นละนะครับ เอากระบะนั้นมาก็เอาดินพร้อมปลูก เอาปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดขึ้นนะครับ ผสมกับดินนะครับ กับดินนั่นไฮ่นากองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำการปลูกไปนะครับ เฮ็ดให้พืชผักเฮางามนะครับ ควบคุมปุ๋ยควบคุมน้ำได้ดีในกระบะเนาะพี่น้องเนาะ ไคกว่าปลูกจานไปทั่วอยู่นะครับ เอาพี่ ทางพี่งามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักหอมบาดนี้นะครับ เอากิน เพราะว่าบ้านของลูกไส้เดี๋ยวก็มีการสังสรรค์เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็แล่นมาพี้ละบัดนี้ เก็บผักเก็บหญ้า หมากพริกหมากเขือ ไปเป็นกับข้าวกับน้ำนะครับ แนวบ่จำเป็นเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะนะครับ ให้พี่น้องเลาะยามมื้อเช้า เลาะฮั้วเลาะสวน เอาบรรยากาศสวยๆ ของโคกหนองนามาฝากพี่ฝากน้อง ถึงจะบ่ทันเข้ารูปเข้าร่างบ่ได้พี่น้องนะครับ จะบ่ครบปีอีกบ่กี่เดือนข้างหน้านี่เนาะ จะครบปีอีกบ่กี่เดือนข้างหน้านี่นะครับ พฤษภามิถุนาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะครบ 1 ปีพอดีนะครับ สำหรับการลงไม้ลงมือปลูกเนาะ ที่ได้อยู่ได้กินแล้วก็มี เช่นพวกพืชผักต่างๆ นี่แหละนะครับ ไว้ขึ้นไปทางนี้ดูบ่านะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ มันก็พออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไฟพร้อมน้ำพร้อม มันก็พออยู่พอเฮ็ดอยู่นะครับ สำหรับออกมานอนท่งเนาะ กลายเป็น <coughs> กิจกรรมที่กำลังฮิตในซุมื้อนี้นะครับพี่น้อง ออกมาอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะ บ้านหลังบักใหญ่เทื่อก็ปิดไว้ เทื่อก็ให้แต่ผู้เฒ่าอยู่ คนหนุ่มคนสาวที่วัยทำงานวัยยังแข็งแรงอยู่ก็ออกมาพลิกมาฟื้นพี้ละ ท่งไฮ่ท่งนาของเฮาพี้ละ ให้กลายเป็นแหล่งอาหาร แบบพออยู่พอกิน แบบได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะพอแหน่บ่พอแหน่ก็บ่เป็นหยัง ไคกว่าบ่เฮ็ดนะครับ ก็สู้กันไปในสภาวะเศรษฐกิจจังซี่ น้ำมันลิตรละ 37 บาทแล้ว สำหรับน้ำมันมอเตอร์ไซค์ แต่เก่าเติม 20 บาทแล่นอยู่เป็นอาทิตย์ อันนี้เติม 100 บาทแล่นอยู่ 2 มื้อ เติมอีกแล้วนะครับ เอ้า จะได้ก็สู้กันไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <coughs> นะครับ เงินมันก็จะเริ่มเฟ้อหรือเปล่า เงินเริ่มเฟ้อจังได้กลายเป็นเวเนซุเอลาตัวนี้ ไปตลาดได้พกเงินไปสองกะต่าได้ผักมาดำกำนี่ อย่าให้ถึงขั้นนั้นเถอะเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ระวังจะให้มันไปขวมหดต้นไม้อีก <laughs> นะครับพี่น้อง ได้ 6 มื้อ 7 มื้อก็เริ่มแดงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ 6 มื้อ 7 มื้อเริ่มแดงแล้ว อันแดงแล้วก็มีนะครับ อันบ่ทันแดงก็มี หาเฮ็ดไว้ สำหรับปุ๋ยก็หมักไว้นะครับ พูดโรงปุ๋ยเฮา เดี๋ยวเกี่ยวกับปุ๋ยกับปุ๋ยเฮาจังว่ากันคลิปต่อไปพี่น้องนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปปุ๋ยเฮาจังพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ น้อง อยู่บ้านมีอีเมิดกับบักโวก ออกมานี่มีบักซีอุย ไอ้ซีอุยนะครับ พอได้เป็นหมู่ เอาปิดจังได๋ล่ะ